ทดสอบอ่าง F21 1.0 เมตร ระบบน้ำวนนะครับ นี่น้ำร้อนนะครับ นี่ผสมน้ำเย็นเข้าไปนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนจาก ก๊อกน้ำเป็นฝักบัวนะครับ ต่อไปจะทดสอบระบบน้ำวนนะครับ นี่เปิดระบบนะครับ ตัวน้ำวนนี้สามารถปรับความแรงได้นะครับ ตอนนี้อยู่ระดับเบาสุดนะครับ เราจะบิดให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะ นี่เป็นระดับแรงสุดนะครับ ตอนนี้ระบบทำงานปกตินะครับ ปิดครับ